สวัสดีจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังสิสูบน้ำดำนาจ้ะ เอาเครื่องรถไถเทียบเนาะจ้ะ เดี๋ยวเล็กสิถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ก็บ่เคยเห็นคือกัน ปกติก่อนหน้านี้ใช้เครื่องสูบธรรมดาจ้ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าท่อพญานาคว่าซั่น มันสิแฮงกว่ากันนะ ก่อนหน้านี้สูบไปแล้วได้สามสี่ไฮ่ ไฮ่ใหญ่อยู่จ้ะ บาดนี้น้ำฝนบ่ตกก็เลยต้องสูบอีก ต่อท่อยาวไปพุ้นละ เดี๋ยวเล็กพาไปเบิ่งว่าปลายน้ำมันสิลงแฮงส่ำใด คันฝนบ่มาเฮาก็ต้องมีสา มีสาเก็บน้ำไว้ ค่อยพองขึ้นแล้วจ้ะ น้ำค่อยๆไหลไปแล้ว สูบไปก่อนหน้านี้แล้วลงประมาณฟุตหนึ่ง ฟุตหนึ่งจ้ะ น้ำอยู่สานี่ว่าสิมาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ติดตามเล็กไว้เด้อ เล็กสิมาเฮ็ดอีกสูตรหนึ่ง เอาแหล่งน้ำธรรมชาติเฮ็ดจ้ะ นี่ เราต้องมีสาน้ำไว้ เพื่อฉุกเฉิน เดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้ำมันสิไป นี่จ้ะ มีท่อเชื่อมพร้อม หัวออกนี่ก็มี สายมันแตกจ้ะ พอดีละ หดต้นไม้อยู่นี่ ให้มันลงคลอง เนี่ยจ้ะ กล้วยกำลังสิงาม เป็นกล้วยหอม กล้วยหอม บักฮุ่ง บักเขียบ บักพร้าวน้ำหอมจ้ะ เริ่มเอามาลง เล็กสิปลูกกล้วยอีกประมาณ 3 ถึง 4 แถวจ้ะ ตรงลานนั้น พอดีว่าถ้าฝน รอฝนให้มันแบบว่าขุดง่ายๆ พุ้นน่ะ <laughs> น้ำรั่วไปตามลายทาง บ่เป็นหยัง สายยางแบบนี้มันมักรั่ว เพราะว่าเฮาใช้งานมาหลาย เนี่ยจ้ะ สูบลง นี่ ใส่ไฮ่นี่จ้ะ ไฮ่ใหญ่คักนี่ สูบน้ำใส่ กว้าง กว้างมาก ตรงนี้คือยังบ่ทันได้มีน้ำ รอฝนบ่มาดอกจ้ะ นี่ มาแล้ว กะประมาณว่าชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วจ้ะ น้ำไหลลงมานี่ กล้าก็มีพร้อมละ เนี่ยเห็นไหม อันนี้สองต้นนี่ก็คือต้นทางขวามือก็คือบักม่วงทองดำ อันทางนี้น่าจะเป็นมะม่วงแบบคล้ายๆ โชคอนันต์ไปจั่งซี้แหมจ้ะ เนี่ยสองต้นเนี้ยดกมากนะ ดกจ้ะ ทองดำ เมื่อวานก็ยังได้กินอยู่ ยังเหลือ เก็บตกอยู่ เนี่ยจ้ะ มันก็สิหล่นลงแบบหน่วยสุกที่เฮาบ่ได้มาเอาเนาะ บางทีมันก็เกิดเป็นเบี้ยขึ้นมา อันนี้ก็ต้นประดู่จ้ะเนี่ย ต้นประดู่ เม็ดมันปลิวมาเกิดหลายหลาย นี่ก็สิเป่งมาไฮ่นี่นำ เห็นบ่ ไฮ่นี่ยังดำบ่แล้วเลย เนี่ยจ้ะ เวลาดำใหม่อะ กล้ามันสิเป็นเหลืองๆ เขียวๆ แบบนี้แหละ แต่ถ้ามันได้น้ำแล้วมันติดนะ มันจะเขียวสวยจ้ะ เบิ่งทางพุ้นก็เป็นต้นบักตาล ต้นสะเดา ต้นกล้วย ลำไย <laughs> ปนกันไปจ้ะ ทางพุ้นเล็กจ้ะ รอขุดสาจ้ะ ก็เลยไม่ทำ นี่ ตอนเช้าๆ นี่ล่ะ เดี๋ยวเล็กจะอัปโหลดลงให้เบิ่งมื้อนี้เนาะจ้ะ วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 จ้ะ ก็คือรอฝน ปีนี้ฝนบ่ค่อยดีเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วคือน้ำหงนาแล้วเนาะจ้ะ ปีที่แล้วนะเล็กเฮ็ดแบบหว่านเอา คือหญ้ามันสวยมาก นาแบบเป็นนางามนะจ้ะ แบบว่าคือเฮาใส่ปุ๋ยคอกไว้หลายแล้ว คือสังเกตถ้านางามนะ หญ้ามันสิงามแบบท่วมคนเลยอะ หญ้าสวยมาก ก็คือเล็กบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะจ้ะ บาดนี้เฮาเลยบ่ได้มากินหญ้า มันก็เลยงามเนาะ เดี๋ยวสิให้เอาอันควายหมู่มาล่าม ล่ามกินหญ้า นามันสิได้เกลี้ยงๆ <laughs> แต่ว่ามีหญ้าเยอะอะ มันดี มันดีตรงที่ว่ามันลงไปอะ เนี่ย คือเฮาไถหญ้ามันลงข้างล่าง บัดหญ้ามันสิเน่าเป็นปุ๋ย คือเฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยอีหยังเลย อันนี้คือเฮาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เนาะจ้ะ เดี๋ยวเล็กก็จะใช้แบบพวกน้ำหมักชีวภาพที่เฮาเฮ็ดไว้ น้ำหมักผลไม้ เศษผลไม้ แล้วก็เศษอาหารจ้ะ เอามาเทใส่เวลาน้ำเต็มน่ะ เราเลือกเดินเท เท เท เดี๋ยวมันเป็นจุลินทรีย์ตัวน้อยๆ มันสิกระจายไปเองเลย สวยมากเลย อากาศดีจ้ะ แดดอ่อนๆ อยู่ท่งอยู่นา <laughs> ทางพุ้นก็เป็นต้นยูคาจ้ะ ต้นยูคาลิปตัสปลูกไว้ แบบพอได้แบบปีทุกปีอะ เพิ่นสิมาซื้อ แต่ว่าบาดนี้สิทิ้งไว้ มันต้นใหญ่ๆ นี่จ้ะ กว้าง รอสูบน้ำ สูบแล้วเดี๋ยวเล็กสิรอให้เบิ่งรถมาปั่น ให้น้ำมันหงเต็มก่อน เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนปั่น ปั่นกะรู้สึกว่าสิเป็นน้องปาล์ม น้องปาปาล์มเด็กน้อยจ้ะ หลานของแม่อูเด้ มาขับรถปั่นให้ <laughs> ช่วยๆ กันจ้ะ ในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ นี่ เป็นวิถีของการทำนาเนาะจ้ะ จ้า เดี๋ยวเพิ่นสิไปเร่งเครื่อง ยังถือว่าค่อยอยู่ว่าซั่น ลุงชาญว่ามันยังค่อยอยู่ เร่งอีกจักหน่อย พุ้นน่ะจ้ะ ยาวไปพุ้นเด้ ตรงนั้นก็เป็นกอไผ่ ไผ่บ้านจ้ะ เหลืออยู่กอเดียว ก่อนหน้านี้เล็กเอาลงสองกอ งามงามใหญ่ เวลาหลายปีแล้ว แต่ว่ามันใกล้สายไฟ เล็กก็เลยเอาออกนะจ๊ะ เห็นบ่ อันนั้นก็ต้นมะขาม มะขามนี่แก่นมะขามนี่แบบมันแก่น มันทนทาน เอาไปเฮ็ดเขียง เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ก็งามจ้ะ นะ บางเทื่ออยู่นาน่ะ ต้นไม้หลาย <laughs> เพราะว่าเราอนุรักษ์ไว้จ้ะ เราตั้งใจอนุรักษ์ไว้เนาะ กว่าจะปลูกได้ กว่าจะใหญ่ ปลูกน่ะมันง่ายๆ แต่ดูแลให้มันแบบยั่งยืนแล้วบ่ตายน่ะยาก แล้วก็กว่ามันจะโตน่ะ โอ้ย หลายหลายสิบปี เราก็เลยเก็บไว้เนาะจ้ะ เก็บไว้ แล้วเวลาที่เรามาแบบใต้ร่มไม้มันเย็น เย็นสบาย เดี๋ยวรอเบิ่งรถปั่นเนาะจ้ะเนาะ จ้า ตอนนี้ก็คือไถก่อน เพราะว่าเอาหญ้าให้เป็นปุ๋ยจ้า ให้หญ้ามันจมลงไปแล้วเฮาก็ปั่นแล้วเราก็ดำนาได้เลยจ้า นี่จ้าท่านผู้ชม บรรยากาศอยู่ท่งอยู่นาเนาะ แดดเริ่มที่จะมาแล้วจ้า แต่ว่าชาวนาเฮาบ่หวั่นดอกจ้า นี่ การเฮ็ดนาเป็นหัวใจของชาวนาเนาะจ้า แล้วก็น้ำนี่คือหัวใจสำคัญหลักเลย เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องขุดสารองรับน้ำฝนไว้จ้า เพราะว่าน้ำคือชีวิตเนาะ ถ้าเฮาบ่มีน้ำเฮาก็เฮ็ดนาบ่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็บ่ตกต้องตามฤดูกาล เพราะว่าต้นไม้ขาดไปหลายเนาะจ้า นี่ค่ะ ได้แล้ว หลังจากที่ไถเรียบร้อย เฮากะเอารถมาปั่นเนาะจ้ะ ปั่นเรียบให้ดินแตกกระจาย ขออภัยเล็กบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เป็นภาพสโลว์เนาะจ้ะ เพราะว่าเล็กไปบอกเพิ่นให้ไถอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ดำนาได้เรียบร้อย คุณตา แล้วก็พี่ชูชัยนี้ดำนาเก่งมากเลยนะคะ เราก็มีน้ำดำนา แล้วก็การดำนาก็ใส่กล้าประมาณ 1 ถึง 2 ต้น หรือ 1 ถึง 2 กีบ ดำห่างๆ นะคะ ข้าวจะได้แตกกอใหญ่สวยจ้า อันนี้ก็คือเป็นภาพการทำนาดำนาของชาวอีสานนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะจ้า เวลาข้าวเป็นจั่งใด มีน้ำฝนลงมาบ่ เดี๋ยวเล็กมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้า อันนี้ก็คือโรงข้าวเจ้าหอมมะลิจ้า ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ทุกคนรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็เวลาเรากินข้าวก็ปลอดภัยด้วยจ้า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า